สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ อันนี้ขนม
ขนมครก
ขนมโคกนี่ค่ะ เจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
อ่าที่ร้านอะไรเนี่ยอ่านะนะ
ขนมครกค่ะ
ขนมโคกยกถาดนะคะ เงินล้านอู้รีบกินนะคะ จะได้เงินล้านนะคะ จะได้เงินล้านนะจ๊ะ อันนี้ขายชุดยังไงคะ อันนี้
ขายชุดสามสิบค่ะชุดเล็กสามสิบ
อ๋อชุดเล็กสามสิบใช่ไหมคะ
ถ้ายกถาดแบบ
ถ้ายกถาดแบบนี้
ถ้ายกถาดแปดสิบ
แปดสิบ
มันมีหน้าแน่นอีกนะคะหน้าแน่นหน้าแน่นคือหน้าเต็มเลยร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อ อ๋อร้อยยี่สิบอ่าเอาแบบอ่าสามสิบให้พี่ลองดูหน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปเนี่ยอ่าอันนี้ทั้งสองถาดเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวจะได้รีวิว
ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังอันนี้ยังไม่เคยใส่
อันนี้แบบกำลังเริ่มทำนะคะ ไส้ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะ มันจะมีถาดเล็กสามสิบถาดกลางแปดสิบแล้วก็ร้อยยี่สิบนะคะนี่เครื่องเขาก็จะประมาณนี้เนาะคะเนาะประมาณนี้
มีเผือกมีมันม่วงมีลูกเกดมีฟักทอง มีข้าวโพดมี มะพร้าวมีฝอยทองค่ะ
มีฝอยทองค่ะ อันนี้มีแบบ
มีบริการส่งให้ด้วยนะคะ
มีมีส่งด้วยใช่ไหมส่งทางไหนคะ
ส่งส่งวิ่งส่งเลยอะค่ะ
วิ่งส่งเบอร์โทร
เดลิเวอรี่
ลิเวอรี่ใช่ไหม
วิ่งวิ่งส่งเองเลยค่ะ
อ๋อวิ่งส่งเองอ๋อ
วิ่งส่งเองส่งฟรีด้วยนะคะตอนนี้ส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยเบอร์โทรค่ะ บอกเบอร์โทรนี่ใช่ไหมเบอร์โทรนี่
ใช่ครับ
อ่านี่เบอร์โทรนะคะ
ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
โปรโมชั่นเท่าไหร่
เพิ่งเปิดร้านใหม่
โปรโมชั่นเท่าไหร่คะโอ้มืดทางนี้
ตอนนี้คือส่งฟรีครับผม
แปดสิบส่งฟรีค่ะแปด
แปดสิบบาทส่งฟรี
สิบร้อยยี่สิบส่งฟรีครับผม
แปดสิบร้อยยี่สิบส่งฟรีเลยค่ะ
ระยะทางไม่เกินในตัวเมือง
ฟรีในตัวเมือง
ใช่
ค่ะ อันนี้นะคะ อัปเดตให้น้องเขานะคะ ก็ตามนี้แหละค่ะ ขนมโคกยกถาดค่ะ ขนมโคกยกถาดนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่เบอร์โทรศัพท์สั่งได้นะคะ สั่งได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า เจ็ด สี่ สอง แปด นะคะ ก็จะมีไส้มะพร้าว
ในเฟซก็ได้ค่ะกัลยา
อามีเฟสกรการพาแซบ
กัลยาพัฒน์
นะคะ พาแซบพาแซบเจ๊ฟ้าพาละเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า กดติกด YouTube ด้วยนะ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็อ่าลงเพจตามเพจตามกลุ่มต่างๆในมุกดาหาร
โอ้ค่ะ
ตื่นสามารถกับอัปเดตหายแช่หายเลยจ้า
ค่ะ
กดติดตามเพจด้วยเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า นี่ค่ะถาดเล็กนะคะมื้อนี้จะลองถาดเล็กเอาไปชิมเบิงนะจ๊ะนี่นะคะ เดี๋ยวกำลังสั่งอยู่นะคะกำลังทำอยู่มันยังไม่สุกเลยค่ะ
หัดใหญ่ร้อยยี่เลย
นี่นะคะ เนี่ย
เอาถาดถาดใหญ่
โอ้ลูกค้าเนี่ยค่ะ ลูกค้าลูกค้ามาสั่งเลยถาดใหญ่เลยเออมีลูกค้ามาเลยนะคะถาดใหญ่เลยค่ะ
ผัดใหญ่นะคะ
อันนี้ถาดใหญ่นี่แปดสิบนะคะ
ผัดใหญ่ร้อยยี่สิบหน้าแน่น
ถาดใหญ่โอ้ถาดใหญ่ร้อยยี่สิบถาดกลางแปดสิบนะคะ เห็นเห็นลูกค้าเพื่อนเลยก็เลยบอกพิษจะฝากกันได้ <laughs> เออ อย่าลืมนะคะเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า YouTube นะคะ YouTube แต่ว่าในเพจก็เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าก็จะเห็นว่าเจ๊ฟ้า แชร์ให้แต่ละวันแต่ละวันค่ะ ค่ะค่ะ นี่นะคะถ้าไม่เข้าไปกดติดตามก็จะมองไม่เห็นนะคะ จะไม่รู้ นี่นะคะเขาก็จะมีบริการส่งนะคะอันนี้ อ่านะคะส่งนะคะช่วงนี้นะคะ อัปเดตให้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้กับเจ๊ฟ้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เอาจานเล็กสามสิบ
ไม่ได้ขอบ ค่ะนี่แหละค่ะอันนี้ก็คือสามสิบบาทนะคะถาดเล็กสามสิบบาทนะคะถาดเล็กสามสิบบาทนะคะ อร่อยค่ะ อืมร้อน <laughs> ร้อนมากเลยค่ะแซ่บมากเลยค่ะแซ่บแซ่บเดี๋ยวกินมาเบิ่งกันด้วยค่ะ มันห่อน อืม แซ่บค่ะแซ่บค่ะ ไม่ได้เอามาที่ที่ แซ่บมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะอันนี้ก็คือขนมเคฟนะคะขนมครกยกถาดนะคะแต่ว่าอันนี้เอาถาดเล็กนะคะ นี่แหละค่ะปิดปากปิดเปิงได้ค่ะเพราะว่ามันห่อนค่ะเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวจะกินอันนี้ชิมให้ดูค่ะตามนี้แหละค่ะ